ผมฟังพี่คำปันไปแม้แต่เราไปอู้กับเปิ้ลในสวนเนี่ยครับและเราย้อนปิ๊กมาฟังเมื่อรูนเนี่ยครับยังฟังพร้อมกันกับพี่น้องเกษตรกรกันไปเรียนเนี่ยผมก็ยังเชื่อมั่นในความ อู้ของแกเลยอะนะครับว่าเป็นคนที่อู้แบบบ่มีสีสันปั้นแต่งอะนะครับต้องอู้ว่าเปิ้นอู้ตามความที่เป็นเจ้าบ้านความที่เป็นเกษตรกรโดยแท้จริงนะครับเปิ้นอู้ออกมาด้วยความจริงใจหมดนะครับกึดอย่างอันใดอู้ออกมาได้ตามนั้นเลยคือพูดตามความเป็นจริงทุกอย่างอย่างอู้ว่าอย่างคนที่มาเหมาลำไยแล้วบอกว่าลำไยกิ่งตอนอย่างเงี้ยมันจะแตกเด้อนะก็ถ้าอันก็ต้องซื้อละแถวนี้ตอนหมดละมันว่ามันส่วนนี้มันต้อนหมดละถ้ามันจะแตกขึ้นมา ลำไยบะตอนก็ตึงแตก นะครับมันไปจับจังหวะของมันอย่างช่วงลำไยแตกช่วงนี้นะครับของลำไยนอกฤดูนี้จะเล่าสู่กันฟังก่อนว่า สาเหตุแห่งการแตกในช่วงนี้นะครับคือ1ไฟท็อปปีนี้นะครับฝนมันมาแบบอาการที่ฝนมันตกแบบบยุดบะย้างแล้วก็มันตกในฤดูหนาวเนี่ยนะครับฝนตกในช่วงอากาศเย็นเนี่ยนะครับสิ่งกระทบที่จะหันที่สุดก็คือจะเกิดการระบาดของแมลงและเชื้อราต่างๆมหาศาลเพราะมันมีความรู้สึกว่าอากาศแปรปรวนมันคิดเหมือนว่าโลกจะแตกนั่นแหละนะมันคิดว่ามันจะต้องหมดสภาพของมันแน่นอนมันจะเร่งในกระบวนการแพร่ลูกแพร่หลานหรือว่าสืบพันธุ์ มันจะแพร่ครับมันจะเร่งขยายพันธุ์มันนะครับเอาฝนตกโตยแล้วก็อากาศเย็นโตยนะครับ พี่น้องเกษตรกรสังเกตก็ครับว่าปีนี้ไฟทอปธอร่าระบาดถึงขั้นใบลำไยครับใบลำไยที่โป่งมาไหมครับใบที่โป่งมาแล่นนะครับนี่คือไฟท็อปนะครับเชื้อราครับเชื้อราระบาดด้วยอากาศที่มันแปรปรวนครับอย่างที่เราบ่เคยทราบบ่เคยหูฝนตกในหลายๆที่ตกบ่ฮู้จักหยังอากาศบ่หนาวละบ่คุยคลายเสาะหาผ้าห่มมาตุ้มกันละเสาะเสื้ออุ่นมานุ่งกันละเอาอยู่ดีๆฝนตกอย่างนี่แหละครับที่ทำให้ เกิดการระบาดของโรคแมลงต่างๆอย่างมากมาย ผลไม้ที่เป็นดอกเป็นหน่วยอยู่ก็เจอไฟท็อปบางคนยังไม่ได้พ่นเมทาแล็กซินสักรอบอันนี้มันจะแตกนะครับแล้วมันจะเลือกแตกต้นที่อ่อนแอก่อนมันจะเลือกเป็นที่ต้นที่อ่อนแอก่อนต้นที่น้ำแจ่เอ้ยนะครับ บอกกองพอถึงเดือนธันวาแล้วนะครับหลายๆที่ในสวนในไร่ของเกษตรกรน้ำยังออกบ่ออยู่เลยน้ำออกบ่อก็คือน้ำซึมจากใต้ดินนะครับยังมาแล้วตะบะเดียวยังมาหมดมาเสี่ยงตะบะเดียวนะครับนี่คือหนึ่งปัญหาที่เราเจอกันนะครับว่าอากาศแปรปรวนปีนี้แล้วอาการแตกรีบแก้นะครับส่วนไผ่ที่ลำไยของไผ่แตกขจายแก้นะครับบางคนอาจจะพ่นมีประวัติในการพ่นเมทาแล็กซินบวกแมนโคเซปมาแล้วหรือว่าบางคนบ่เคยพ่นเลย ท่านพ่นนะครับของไผ่ที่จะใกล้เก็บภายในเกิน15วันท่านสามารถพ่นได้อยู่นะครับเพราะว่าเมทาแล็กซินเนี่ยนะครับอย่างน้อยมันก็ตกค้างประมาณ10วันนะครับโดยประมาณคือท่านฉีดเกินกิโลต่อน้ำ200ลิตรนะครับครึ่งกิโลต่อน้ำ2ลิตรและเลือกที่เป็นผงสีขาวนะครับมาดีเอาผงสีชมพูมาฉีดเนอะของไผ่ที่จะเก็บภายในเดือนนะครับเดี๋ยวสีมันติดไปมาได้ขายลำไยเห็นมั้ยนะต้องฉีดนะครับถ้ามาอันแตกและร่วงหายนะครับหน่วยหายนะครับหน่วยจะแตกแล้วมันจะลามมันจะจากต้นหนึ่งไปยังต้นหนึ่งไฟท็อปเนี่ยนะครับถ้ามันเจออากาศเย็นปุ๊บมันจะไปบวยนะครับมันได้ลาน้ำมันได้น้ำค้างน้ำเหมยมาเนี่ยเป็นตัวแพร่อย่างดีเลยน้ำค้างหรือว่าเหมยที่มันตกลงมาเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวนำพาให้มันได้กระจายเข้าไปในอากาศได้ง่ายครับแล้วมันก็จะลามจากต้นสู่ต้น จากกิ่งสู่กิ่งสู่ต้นลามไปเรื่อยๆต้องฉีด2เตื้อห่างกัน
ใบพืช
5-7 วันเลยนะครับอันนี้ฝากกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะโซนนอกฤดูนะครับอันนี้ฝากเลยสำคัญมากครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ทำนอกฤดูส่วนในฤดูช่วงนี้หลายๆคนก็กำลังจะพ่นสารพ่นจีจี้หรือบางคนพ่นสารท่านใส่ยาฆ่าแมลงยาเชื้อราไปตัวได้เลยนะครับบอกว่าจะเป็นแมนโคเซปหรือว่าจะเป็นยาฆ่าแมลงชนิดใดก็ตามที่อยากจะฉีดสามารถผสมได้ทั้งช่วงที่พ่นจีจี้ทั้งช่วงที่พ่นสารหรือว่าทั้งช่วงที่ท่านจะพ่นฟาดเปิดตาดอกสามารถบวกเข้าไปได้เลยนะครับใส่ยาฆ่าแมลงยากำจัดเชื้อราไปตัวได้เลยเพราะช่วงนี้บางทีอาจจะบหันตัวเนาะนะครับอาจจะบหันตัวหันตีนมันแต่ถ้ามันมีร่องรอยว่ามันจะระบาดหรือบางคนเป็นพุ่มไม้กวาดเอ้ยเนี่ยหันก็ปีนี้ว่ามันนักนะครับโรคพุ่มไม้กวาดก็ระบาดนักเพราะว่าแมลงต่างๆมันแพร่ครับพอมันแพร่ปุ๊บมันก็ปาเชื้อไวรัสไมโครพลาสมาตัวนี้นะครับกระจายไปสู่กิ่งสู่ก้านสู่ต้นนะครับและลามไปทั้งสวนฉีดได้เลยนะครับโรคพุ่มไม้กวาดตัดและต้องเอามาเผานะครับตัดแล้วเอามาเผาทันทีอย่าไปปล่อยละไว้กระเดียวมันก็เป็นพาหะปาไปสู่ต้นอื่นแหมอันนี้ฝากกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรไว้นะครับฟังเรื่องราวอันไหนอันใดบัตรตานก็โทรหาผมมนชัยได้นะครับที่เบอร์ 088-2614705